พี่น้องที่รักคะให้เราลุกขึ้นยืนนมัสการพระเจ้า วันนี้เป็นวันแห่งการสรรเสริญ เป็นวันที่เราทั้งหลายจะสรรเสริญพระเจ้าให้ดังไปทั่วแผ่นดินนวนคร และดังไปถึงฟ้าสวรรค์ของพระองค์ด้วยกัน ฮาเลลูยา ฟังสิได้ยินไหมเปล่งสรรเสริญภูเขาสะเทือนลมเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจดแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์แผ่นดินก้มกราบลง แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเราให้เราชูมือ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอย่าใจเป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาจะร้องร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ร่วมกันเราผูกพัน เราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนต้นทำนองรวมกับคานถวายเป็นบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์แผ่นดินก้มกราบลง แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเราเราทั้งหลายจะชูมือโห่ร้อง
เราชูมือขึ้น
โห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน โอ้โอ้ ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอย่าใจเป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาจะร้องร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญให้เรา ชูมือขึ้นโห่ร้อง เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน โอ้โอ้ ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาจะร้องร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ให้เรานมัสการด้วยความชื่นชมยินดีต่อหน้าพระเจ้าด้วยกันนะคะพี่น้องที่รัก ให้เราชูมือด้วยกันในเช้าวันนี้ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ว้าวชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาจะร้องร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการลูกขอชูมือขึ้นโห่ร้อง เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาจะร้องร่วมกันวันนี้คือวันนี้ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน ทุกคนเข้ามาจะร้องร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการขอทุกคนเข้ามาร่วมฉลองด้วยกัน ทุกคนเข้ามาจะร้องร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ฮาเลลูยาเราทั้งหลายถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระเจ้าและเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระเจ้าแล้วชีวิตของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราในเวลานี้ด้วยกันพี่น้องที่รัก จิตใจ ของฉัน นี่เป็นเวลาสรรเสริญ นี่เป็นเวลาที่ฉันจะเข้ามาต่อพระพักตร์ ฉันได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียง เป็นบทเพลงแห่งความหวัง ด้วยจิตใจที่บอบช้ำ ด้วยเสียงเรียกให้เข้าในที่แห่งการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ การทรงสถิตพระองค์ ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปรมปรี ในที่ที่ได้พบพระองค์ เพราะฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจ ปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์ เพื่อสรรเสริญ จิตใจ ของฉัน เหตุใดเจ้าจึงนิ่งเฉย จงเข้ามาต่อพระพักตร์ในที่แห่งความเชื่อ จิตใจของฉัน จิตใจ ของฉัน เหตุใดเจ้าจึงนิ่งเฉย จงเข้ามาต่อพระพักตร์ในที่แห่งความชื่นบาน ในที่แห่งการทรงสถิต ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปรมปรี ในที่ที่เราจะขออยู่ในที่แห่งการทรงสถิต ในที่แห่งการทรงสถิตพระองค์ ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปรมปรี ในที่ที่ได้พบพระองค์ เพราะฉันจะสรรเสริญ สรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจ ปาก ของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระ เพราะฉันจะสรรเสริญ จะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจ ปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อ เพราะฉันจะสรรเสริญ จะสรรเสริญพระองค์อีกใช่แล้ว ที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจ ปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์เพื่อสรรเสริญ สร้างเพื่อสรรเสริญ ถูกสร้างเพื่อสรรเสริญ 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 ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พี่น้องที่รัก ให้เรา มีท่าทีแห่งการนมัสการ และอยู่ภายใต้การทรงสถิตอยู่ของพระองค์ ที่นี่แห่งนี้ และเวลานี้พระเจ้าปรารถนาที่จะสถิตกับท่าน ท่านทั้งหลายเป็นพระวิหารบริสุทธิ์ของพระเจ้า อย่าให้สิ่งใดหรืออะไร มาแทนที่พระเจ้าณเวลานี้ เหมือนกับที่เราได้ร้องไปตะกี้บอกว่า จะไม่มีสิ่งใด พรากการทรงสถิตของพระเจ้าไปจากชีวิตของเรา นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทั้งหลายปรารถนาเหลือเกินพระเจ้า ปรารถนาที่จะอยู่ภายใต้การทรงสถิตอยู่ของพระองค์ ให้เราแสวงหาพระเจ้า แสวงหาการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ และเปิดหัวใจของท่านออก จงเปิดหัวใจของท่านออก เพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ ฮาเลลูยา และให้บทเพลงนี้ เป็นเหมือนที่เราพูดกับพระเจ้าสองต่อสอง ฮาเลลูยา ลูกขอเปิดใจออก และขอสนทนากับพระเจ้า เป็นการส่วนตัวผ่านบทเพลงนี้พระเจ้าที่รัก ลูกเปิดใจวันนี้ แสวงหาพระนาม พระเจ้าที่ใจของลูกต้องการ ไม่อยากอยู่ห่างไกล อยากอยู่ใกล้กว่านี้ จะนมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์สุดใจ เป็นร่มเงาปกคลุมเป็นศิลาที่พักหลบภัย เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เสมอ เป็นเหมือนดวงตะวัน
ให้ความสว่าง เป็นทุกความ
ต้องการ พลังแห่งใจ ให้มีแรงก้าวเดินต่อไป ลูกได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เป็นสายทานแห่งหวัง ไม่หยุดยั้งให้ความสดใหม่ ลูกขอใกล้ พระองค์ จะนมัสการพระองค์โอ้นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์จะนมัสการพระองค์โอ้นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ ตลอดไป ในเช้านี้เราขออยู่ใต้ร่ม พระคุณของพระเจ้า ขอร่มพระคุณของพระเจ้าปกคลุมชีวิตของเรา เป็นร่มเงาปกคลุมเป็นศิลาที่พักหลบภัย เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เสมอ เป็นเหมือนดวงตะวัน ที่ทอแสงให้ความสว่าง เป็นทุกความต้องการ เป็นพลังแห่งใจ ให้มีแรงก้าวเดินต่อไป ลูกได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เป็นสายทานแห่งหวัง ไม่หยุดยั้งให้ความสดใหม่ ลูกขอไกล พระองค์ จะนมัสการพระองค์โอ้ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์จะนมัสการพระองค์โอ้ นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์ เราจะขอชูมือนมัสการ ชูมือนมัสการโอ้ ชูมือนมัสการ ชูมือนมัสการ ชูมือนมัสการจะชูมือนมัสการโอ้ ชูมือนมัสการ ชูมือนมัสการ ชูมือ ข้าจะวางใจ พระนามพระองค์โอ้ วางใจในพระองค์ วางใจในพระองค์ วางใจในพระองค์จะนมัสการพระองค์โอ้ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์นมัสการจะนมัสการพระองค์จะ นมัสการพระองค์โอ้ นมัสการพระองค์ นมัสการ พระองค์นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์ ตลอดไป ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ให้เราแสวงหาพระเจ้าพี่น้องที่รักในเวลานี้ จงอยู่ภายใต้การทรงสถิตอยู่ของพระองค์ณเวลานี้ และดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ได้หวนระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าด้วยกัน ไปตั้งแต่ ตอนเด็กๆที่เราเริ่มจำความได้ หลายท่านอาจจะเกิดมาท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับยาเบศ หลายคนอาจจะเกิดมาอยู่บนครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ อาจจะไม่มีความสุข หลายคนแสวงหาความสุขที่แท้จริงบนโลกใบนี้ แต่ก็ ไม่สามารถค้นพบ ให้เราระลึกถึง เมื่อก่อนเราอาจจะไม่มีอะไรเลยจริงๆ อาจจะไม่มีความร่ำรวย ไม่มีความสุขสบาย ไม่มีสันติสุข และหลายครั้ง ที่เราผิดพลาด หลายครั้งเราเกือบจะตาย แต่ก็ไม่ตาย หลายครั้ง เราเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น โรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรง ปัญหาเศรษฐกิจ ครอบครัว ความรัก งาน ธุรกิจ ที่ผ่านมาเรา ระหกระเหินและเร่ร่อน จนวันหนึ่งเราได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ได้ทรงไถ่ชีวิตของเรา พี่น้องที่รักทุกครั้งที่ย้อนนึกถึงสิ่งเหล่านี้ ดิฉันขอบคุณพระเจ้าเหลือเกิน ไม่รู้ว่ารอดมาได้อย่างไร ไม่รู้ว่าผ่านมันมาได้อย่างไร แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าทั้งสิ้น พระคุณคือ ของขวัญพิเศษและล้ำค่า ที่พระเจ้ามอบให้กับเราสิ่งเหล่านั้นเราจริงๆแล้วไม่สมควรจะได้รับด้วยซ้ำเพราะเราเป็นคนทำผิดทำบาป เป็นคนดื้อดึง แต่พระเจ้ายังทรงยื่นมือและระลึกถึงชีวิตของเราเสมอ พี่น้องที่รักค่ะ อย่าให้เราหลงลืมพระคุณของพระเจ้า วันนี้ที่เรามา ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเราจะยกย่องพระนามของพระเจ้าและระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าด้วยกัน และให้บทเพลงนี้ เป็นสิ่งที่ ย้ำเตือนชีวิตของเราว่า พระคุณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเสมอ ไม่ได้เกิดจากความดีของเราพี่น้องที่รักเป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าล้วนๆ เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ผู้ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด
เมื่อข้าต้องเดิน
ในทางมืดมิ ตพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้าไม่ใช่ความดีที่เราเคยทำ ที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า ด้วยเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจก็พร้อมทำตามพระทัยในวันนี้ข้าขอพระคุณ ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า บินด้วยเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจก็พร้อมทำตามพระทัยในวันนี้ข้าขอพระให้เราบอกกับพระองค์พร้อมด้วยกันว่า ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า บินด้วยเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจก็พร้อมทำตามพระทัยในวันนี้ข้าขอพระคุณเมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจก็พร้อมทำตามพระทัยในวันนี้ข้าขอให้เราบอกกับพระองค์พร้อมกันว่า เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจก็พร้อมทำตามพระทัยในวันนี้ข้าขอพระคุณ พี่น้องที่รักขอเชิญนั่งค่ะ พระเจ้าในเช้าวันนี้เราทั้งหลายได้เข้ามายกย่องพระนามของพระเจ้าสูงสุดเหนือชีวิตของเรา ลูกเชื่อเหลือเกินว่าบทเพลงนั้นสามารถละลาย ความคิดลบๆของเราออกไปได้ และเชื่อเหลือเกินว่าการนมัสการยกย่องพระนามของพระเจ้าด้วยใจจดจ่อนี้จะทำให้เราทั้งหลายถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ ไม่อยากจะทำบาปอีกต่อไป แต่เราปรารถนาที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้น ขอให้บทเพลงแห่งการนมัสการนี้เป็นที่ถวายพระเกียรติ และเป็นที่พอพระทัยและเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ข้าแต่พระเจ้า และขอการทรงสถิตของพระเจ้า สถิตอยู่กับเราเสมอไป และอย่าให้ชีวิตของเรา ได้นำตัวเองไปสู่การพรากจากการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ แต่ให้เราเห็นคุณค่าของการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ช่วยขัดเกลาชีวิตของเรา และให้ชีวิตของเราได้นมัสการสรรเสริญพระองค์ตลอดไปเหมือนดังบทเพลงที่เรานั้นได้นมัสการพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้ลูกขอยกย่องพระนามของพระองค์สูงสุดเหนือชีวิต อธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน